พี่พี่ยามวิธียามพี่โทมพี่ เออ ปลดออกเจ้าน่ะปลดออก เออว่างว่างไว้ก่อน มันไหลไป ล่าง โอ้พี่น้องยกขึ้นเบิ่งว่ะพี่ขอมนานมึงพี่น้องเลย
โอ้โห
โอ้ย ฮะ ล่างคู่ออกเลยมันจะมีดิน หลายครับหลายเลย เอาเอาเอาคู่นี่ นั่นครับ ที่ล่ะเอ้ยแต่ปลาสลิดหน่อยก็ปลาขาวครับ หลายครับหลายเกือบเต็ม เพราะยังความว่าเสียวคู่หน่วยหน่อยมากว่าสั่น มันว่าสิเบิดเลย สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนที่เขามาเบิ่งลุงน้อยตามฮอยอีสาน เจอกับลุงน้อยก็พญาขอมครับมื้อนี้มันขึ้นฝนตกแห้งนะพญาขอมเนาะ
ตกแรงแท้สองชั่วโมงว่าอุ้ยแรงกิน
เออ
น้ำจะไหลเข้าบ้านอีกแล้ว
น้ำขึ้นนี่พี่น้องนี่น้ำขึ้นเห็นบ่น่ะนั่น
หล่นถนนเลย
รถถนนเลยเลยสิมาใส่อันแพร่กับพญาขอม แพร่ทงลงเป็ดนะ ไปไปเบิ่งกันครับ
ลงไป มาดู
พูดน้ำท่วมถนนเหรอ ไปตามพญาขอมไปพี่น้อง
มามา มาสองกลางคืนนี่เมื่อกี้มันได้ตรงที่ปลาน
เจอน้ำท่วมถนนเลยครับพูดเมื่อกี้ ปลาแรงกันแลนกันพืชเลย ส่วนพญาขอมมามาใส่แพร่นะพี่น้อง
เอางานดิ
เออ พูดล่ะปลาบางที่พี่น้องพูด
ปลา
ยุ่มยิ้มยิ้มมันตัวใหญ่ไหม
ตัวมันคน
มึงว่าน้ำกันแท้ไหมโอ้มันแรงมาไต่ปลาไหมพญาขอม ไปเปลี่ยนงานที่ไปนี่เขาไปนี่
โอ้เลย
โอ้ใส่หม้องไปไหนเนาะ
ดูจะใส่ก็ได้อันนี้บนนั่นไหม
เฮ้
ฮะ ใส่ได้ไหมนะนี่
น้ำท่วมกันแท้เลยครับพี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งสองชั่วโมงเต็มๆบ่มีลมเลยตกอย่างเดียว ผมก็บอกว่าน้ำมันจะขึ้นป่านนี้
สองสองโมง
ไปม่วงก็พยาขอมกลับมาก็เลยแวะมาเบิ่งว่าสัน
สองทุ่มเลย
ได้ยินข่าวว่าเขามาขายเห็นปลาหน่อยนะ ก็เลยพากันแวะมาเบิ่งหน้าน้ำท่วมกันแท้เลยพี่น้อง โอ้ย
สองโมงเลย
เออ
สองทุ่ม สองทุ่มจนสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเลย
ตกอยู่หันเนาะ
รถอยู่ เห็นไหม
เลยมาใส่แพร่รอบมึงพี่น้อง
อยู่ก็ อยู่ตั้ง
โอ้ยมือแรงสิมาใส่เบ็ดอยู่เด่น หามันมีปลาขึ้นมา พูดอ่ะน้ำไหลบุดๆอยู่นะ แพร่กับอยู่เทิงนะ อุ้ยพูดอ่ะปลาไหม น้ำล้นเลยกันแท้น่ะ
มาเลย
พูด
อืมนั่นแหละมันลงไปที่ไหน
โอ้ยพี่น้องมึงดิ
เดี๋ยวมันก็มาทางนี้นี่มันจะลงนี่แหละมันลงได้เนี่ย เอาหน่อย
หลุดไปเอาแพร่น่ะมา
เดี๋ยว ถอดนี่ก่อน
เอาไม่กาว
โอ้ยลงแล้วปลานี่ลง
ตะลงบ่จ้ะพูดอ่ะยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มอยู่ โอ้ยปลาอย่างวะ ปลาขาวบุ้ยพอยังขอม
ปลาคิวปลาอะไรนี่แหละ
เออ ระวังมือหานมีขี้เข็บเด้อระวังก่อนเบิ่งก่อน จานมีขี้เข็บ
เสียเลยมันอยู่ติดตามอย่างนี้
อยู่ในแพร่น่ะนะ
นี่
เออยานมีขี้เข็บพอคอยปุ่มไป สั้นออกดีดี ฝนตกแห้งพี่น้องเออเพื่อน พูดอ่ะ อุ้ยปลาไหม ปลาหน่อยหลายครับ
ฮะ
เจ้าอิดออกก่อนเด้อบ่มีมันบ่
ฮะ
บ่มีบ่บ่มีหยัง นั่นน่ะมันสิมีอิดอยู่หั่นน่ะ
ยึดตายเลยนะ
เอาเอาแพร่ออกไว้ซะก่อนเอาดึงอิดออกให้บ่น่ะ
ยึดอะไรนี่
เออ
ให้มันยังเองให้มันที่นูนๆอย่างเองดี
มันมีหล่องมันอยู่ดึงออกซะก่อน ดึงออกซะก่อน
นี่นะ
อืม ดึงงางมาทั้งข้างพี่นี่ล่ะแต่ท่านเจ้ามาทายได้บ่หรือเจ้าสิให้ข้อยทาย มันต้องมีผู้หนึ่งทายเพราะบ่ได้เอาบ่ได้เอาขากล่องมา งางมาทั้งข้างก็ได้เออ นาน น้ำสิไหลสะดวกเลยบาด
นี่เลย
โอ้ยเข่าพี่น้องเข่าปูไปเลยครับผม
นี่นี่
<laughs> ดึงเย็ดออกเข่าปูเลยครับ พี่น้อง ผมสิเป็นคนไทยไปผมสิเป็นคนใส่ผมยังขอเป็นคนไทย เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นใส่เพิ่นเพิ่นญาติเพิ่นเปียกผมเปียกแล้วผมลุยแล้ว โอ้น้ำหล่นผมบ่คิดว่าน้ำมันสิไหลปานนี้ได้ยัง
นี่เลยเห็นมันนั่นเนาะ
โอ้น้ำไหลพ้นแห้งคือว่าน่ะคืนเดียว สองชั่วโมงเต็มๆพี่น้องเอ้ยฝนตก เนี่ยผมเคยใส่ผมต้องเป็นคนใส่
สามชั่วโมง
สองชั่วโมง เต็มๆแล้ว
ปลาเนี่ยเยอะเลยปลาเนี่ยเป็นชีวิตเลย
มัน สิลงบ่ปะสิลงอยู่หน้าเนาะมันลงมันหนีไหม
อันนั้นมันยังกินลงอยู่เลยเนาะแต่ว่าน้ำมันนั่นเนาะ
เออ เดี๋ยว นี่ อุ้ยปลาแล่นเซวเลย
หน่อยหน่อย
ปลาหน่อยแล่นเซวเลย เอ้า
ที่ดีก้อนอย่างดีนั่นนะ
นี่
เออ
ใส่แนวนี้ พอดีมาเฮ็ดไว้เขียวก่อน เอ้า
อ๋อ
ท่อนเก่านี่แหละพี่น้องรักเก่านี่แหละโลด
งามเนาะ
งามบ่
งามเลย
งามกว่าปีกายอยู่เด้
อืม ไม่ตายไปยัง
งามกว่าปีกายอยู่
อืม ใส่ตรงไปใส่ที่หมดที่เนี้ยตอนนั้นสูดน้ำดิ นี่เนาะ
ใส่ไปจักหน่อยจังมายามพี่น้อง เพิ่งมาถามมาหลุ่นตอนตอนยาม ว่าขันคือปีกายนี่มันได้หลายเด้เป็นคู่นี่ คือปีกาย
อืม
ปีนี้มันจิคือปีกายบ่
โอ้ยก็ยังยังกันแล้วเนาะ
เรียบร้อยพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวจะคอยมายามมัน พี่น้องดำมืดเลย ที่ละพี่เดียวโอ้ยเด้
อืมอืม
พี่น้องอาจจะบ่เห็น เดี๋ยวผมขยายเขา
อืม
นี่พี่น้องไต่น้ำแมนหมดเลยเด่นพี่
อืม
อุ
โอ้้
ย
ยกำลังอยู่นั่น
ท่านพกข้าวบ่ครับนี่ พูดข้าวออกลากเลยพี่น้อง
นี่เลย
นั่น ขาวละข้าวเดียว เพราะว่า หาหน้าที่ซ้ำจักจักน้อยจังสิมายามพี่น้อง ใส่ไปแล้ว
เราจะมา
จักน้อยยังมายามครับปลากำลังลงมาหลายเลยพี่น้อง พยความ เดินก่อนล่ะ ไปไปใส่ตรง ก็เลยแวะว่าเอาปืนมายิงปลาอยู่น้องนี่ครับ น้ำมัน น้ำมันขึ้นนะ ปลามันขึ้นบ้านตัวบ่ใหญ่ดอกครับแต่ว่าก็พอดีกินนั่นแหละ
นี่
มีเล็บบ่เรียน
โอ้ยเด็กมัน
<laughs>
เด็กมัน
ก็ยืนถ่าพอดีว่ายังความกินเขาอยู่ก็เลยยืนถ่าเห็นปลาพอดีครับพี่น้อง
มอง มีตัวใหญ่เลย โอ้น่าตัวใหญ่ๆนะคุณ
เห็นมั้ยบ่
เออ มันก็ไม่ใหญ่ใส่ถุง
นี่ครับ ตัวใหญ่ครับประมาณห้ากรัม
ไม่ใหญ่จะได้
<laughs>
คิดมองเองมันใหญ่กว่านี้ใหญ่กันเว้ย
บ่ อืม
คิดมองตัว คุณว่าผมว่าเป็นว่ามันอะไรแต่ว่าปลามันขึ้นแต่ไปมันแต่ว่ามันหัวมองมองมันหัวอยู่
โอ้
พันขาดลายอยู่มันพันโอ้ย ขาดเลย
ได้แล้วครับได้แล้ว
อะไรกิโลกัว กิโลกัวอะไรตัวนั้นเนี่ยมันขึ้นมันขึ้นอยู่ขึ้นขึ้นในกลางว่ามันขึ้นมันยังไม่ไม่เห็นน้อยปู
เดี๋ยวจักหน่อยก็สิไปย้ำแพครับให้มันลงยักเข้า
มันไม่เห็น
เบิ่งยักเข้าเดี๋ยวเขาหานได้
หัวมันกินตัวนี้นะ
ว่าน้ำมันฝนตกมาขึ้นนะ บ้านปลามันเลยขึ้น เป็นหัวนะลองมายิงมันก็ได้ตัวหนึ่งละพี่น้อง เดี๋ยวสิลองมึงอีกยักเข้าก็จังสิไปยามตรงใส่ไว้มื้อเช้านี่ ถือพี่น้องถือ ถือครับดีเนาะนาเลย ตัวใหญ่เลยครับ ลอยแล้วพี่น้อง ใหญ่ครับ มาพี่น้องมือนี่ หางมัน ยิงซาวไปเลยเด้ ยิงซาวไป เห็นแต่หัวมันบุบมากเลยยิงใส่ ไปสิพากันออกไปยามตรงร่องมึงพี่น้อง เอาคู่หน่วยบางแย่งไป <laughs> มันสิมีบ่แต่ว่าผมขันคือบ่ขันคือกูปีบ่บ่บ่ได้หน่อยเด้เป็นคู่พุ่นละคู่บางแง่เลย พี่กายเอาคู่หน่วยหน่อยไปเต็มพอบ่ ไปพี่น้องไปลุยกันมันสิมีบ่มื้อนี่ไปพ่อใหญ่ขอม ไปพี่น้องพยายามผลพ่อใหญ่ขอมเดินหน้าแล้ว เขาเจ้าก็ไม่ใส่คือกัน เออเพราะเขาเจียวหญ้าตัว เอาคือรถเข้าไปเลยวะ นี่นี่พวกเขาหน่อย
โอ้โหพาแล้วอยู่ที่รถ
โอ้โหพี่น้องน้ำมาเรื่อยๆเด้ น้ำขึ้นไปห้อมขึ้นไปหอดพุ่นอีกละ พี่กายกับแถวนี่ท่วมมาเด้ที
น้อง
อ่า เหมือนนั้นเห็นเห็นหน่อยเห็นมัน
น้อง
แซวแซว ไปเดินเดินเจ้าเดินน่ะ มาลุ้นกันพี่น้องสิมีบ่ ตอนใส่ที่แรกก็ยังเป็นตลกอยู่
มันสายเนี่ยมันจะอยู่น้อยมาตอน
แล้วนั่นไปเร็วๆเร็วๆโอ้ยขาวหลากเลยพี่น้อง
พอหน่อยเลย
พูดอ่ะ อ่าเต็มแล้วครับเต็มแล้ว เต็มแล้วเต็มแล้ว เต็มมากหลากเลยพี่น้องพูดอ่ะ เอ้ยปลาอันนี้ เต็มเลยพี่น้อง
น้ำน้ำน้ำนี่ดูว่านี่มันคนเต็ม
เออ ตั้งนานบ่ พอเลยบ่ อ้าพี่น้องหมู่ล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งยัวยัวอยู่
โอ้ย
ไปไปไปยามพี่น้อง
ดู โอ้ยฟัง
ไปยัง
ดีน้อย
ปกดีหรือปลาอันนั้น
ใต้ปลาไหนไปปลา
ปลานิ่นปลานิ่นปลาปลาสลิดปลาสลิด
อืม
สลิดหน่อยพี่พี่ยามวิธียามพี่ผมพี่
เออ
โอ้ ปลดออกตัวน่ะปลดออก เออว่างว่างไว้ก่อน ให้มันไหลไป ล่าง โอ้พี่น้องยกขึ้นเบิ่งก่อนมีความนั่นพี่น้องบ่ โอ้ย ฮะ ล่างคู่ผมเนี่ยมันจะไม่ดิน หลายครับหลายเลย อ่ะเอาเอาซื้อนี่
อืม
เออแต่ถือไปได้
เอา
เออค่อยค่อยเยาะเยาะออก โอ้เดี๋ยว สองประมาณชั่วโมงกว่าเนาะ
อืม
กูล่ะเห็นบ่จะเยาคู่น้อยๆมานั่น
พอดีเลยเนาะ
เอาพี่น้อง เอาหอยไว้
เห็นมันดีเลย
นั่นครับ นี่ล่ะเอ้ยแต่ปลาสลิดหน่อยก็ปลาขาวครับ หลายครับหลายเกือบเต็ม ก็ยังความมาเสียวคู่น้อยหน่อยมากว่าสัน มันว่าสิเบิดว่ะ
มันคือมันนั่นว่ามันเป็นไงมันลงยังไง
เอ๊ะ
ติดถุง
เอ๊ะ
ขาว มันลงวานี่ลงเอง
ลงแล้ว
อืมลงไว้แค่
อ๋อลงเพราะว่าเจ้าน้อยก็ยามอีกเขาพูดอ่ะเจ้าเบิ่งเป็นหยัง โอ้ ยัวยัวอยู่ เห็นบ่เขาเป่งหน้าบอกเห็นบ่
อืม
ยังยิบบ่
ไม่มีอะไรเดี๋ยวเนาะ
นี่เด้เชือก นี่เด้เชือก เอิงพี่น้อง เกือบ เกือบเครื่องเครื่องคู่พอละเกือบเต็มคอนคอนมาทั้ง ทั้งเต็ม ปลาเค็งหน่อยปลา สลิดหน่อยหลายพี่น้องหลายได้หลายครับ
นี่แหละว่ามันแตกตรงไหน
ได้หลาย เดี๋ยวพ่อใหญ่พร้อมแล้วกำลังจัดแต่งใหม่ แต่มันขาดนะ น้ำมันขึ้นพี่น้องฝนตก สองชั่วโมงขึ้น ที่ละพี่น้องอู้ยพี่น้อง เบิ่ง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  พูดละพูดละ แซวแซวนี่ขาวหน่อยมันจะลงพี่น้อง มีแรงที่มาใส่เบ็ดบ่จัก ได้เลยเอาจูงไว้แล้วนั่นบ่ โอ้บ่ขาดตัวทางหลังขาดบ่
ไปหนึ่งขาตรง
บ่บ่กดมันไหมขาดบ่
ขาตรง
บ่ขาดหรอกเนาะ
อืมขาตรง
แต่ว่ามันขึ้นได้บ่นี่
ไหน
นี่เฮาเฮาเฮาเสือมาห้อยนี่คือบ่ นี่
ไปนี่
ลักแตกตัดแต่งนิดหน่อยครับพี่น้อง นี่ใส่ ยานมันขึ้นได้นะ
ขึ้นแล้วแต่มันลง
เออเพราะมันปลาคอนี่ขึ้นเบิดเด่น
อืมเหลือโอ้โห
มันน้ำแห้งมันเถื่อมัน โตมันใหญ่มันก็ขึ้นได้ อ่ะว่างมันกันนะ ก็ได้อยู่ครับพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ครับเที่ยวแรก ก็ มาหากับพ่อใหญ่ขอมก็
เก่งกับตัวคือมันเยอะนั่นนะ
ก็สิ ก็สิเลือกไปอ้อมแหละครับ เราเรืออ้อมก็สิ เฮ็ดปลาแดก
แดก
อืม
แดกโอ้เก่งหน่อยก็ยัง
เลือกกันไปอ้อมปลาขาวหน่อยก็
ยังไม่ใหญ่เท่าไรไว้เนาะ
อืมปลาคอหน่อยก็มีจังซี่
อืมอืม นี่แหละยังมีแล้ว
เลือกไปใส่เบ็ดคือบ่
ไหน
เนี่ย ปลาเข็งนี่ไหมเนี่ย
เออเดี๋ยว ปลาเข็งนี่
อืมคือว่าใส่เบ็ด
คืออยู่ว่ามัน
ครับกับพี่น้องก็
คือว่า ปลามันไม่ค่อยไหล
ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมก็พยายามก็กลับมาร่วมทีมกันอีกคือเก่าละ เวลาย่ำเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวน้ำมันยังสิไป
ลงมันอ่ะมันจะลงมันอ่ะตัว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 
ฝากพี่น้องโอ้ปลาไหม
อืม
ปลา
นี่ มามาลง
ปลาขาวน่ะ มันมันมันบ่ลงเนาะ
อืม อืม
ก็ฝากขอบคุณพี่น้องฝาก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตาม ลุงน้อยตามฮอยอีสาน
เอามันไม่ลงยังไงเนี่ย
กับพ่อใหญ่ขอมนี่แหละ
มันไม่ลงนี่มันมา
ก็สิหากินไปตามฤดูกาลเฮานี่แหละย่ามมีปลามีปูลงก็มาเอิ่นเราเอิ่นเอิ่นเรามา ใส่มาหยังหาแบ่งกันไปกิน
มันลงก็ลงเลย
ก็ คลิปหน้ายังเจอกันไหมครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเฮาพ่อใหญ่ขอม กลับบ้านเฮา เดี๋ยวมันสิเน่า ไป ปลาคอบ่ ไปแล้ว เนี่ยอยู่อยู่บ่ โอ้ยบ่อยากความจับปลาคอได้ เออคือฝีมือแต่ว่า เออปลาคอน้อยครับ ไปพี่น้องเมื่อ